นี่คือเส้นทางแห่งการกลับมาเชื่อมโยงกับจิตภายใน เพื่อฝึกสติ การตระหนักรู้ และการเข้าใจตนเองและผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง การเดินทางที่สำคัญของเหล่า Spiritual Health Influencer รุ่นที่ สอง ที่เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายด้านสุขภาวะทางปัญญา และการสนับสนุนจากศูนย์จิตตปัญญาศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ตลอดทั้งวันที่อัดแน่นเต็มไปด้วยความรู้ ข้อคิดเตือนใจ รวมถึงกระบวนการสุดพิเศษ เพื่อทำความรู้จักกับจิตตปัญญาศึกษาให้มากยิ่งขึ้น โดยเหล่าอาจารย์และผู้อำนวยการศูนย์จิตตปัญญาศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล
เราต้องเข้าใจอาการของ disconnect ว่ามันก่อให้เกิดปัญหา อะไรที่บ่งบอกถึงการ disconnect การ disconnect กับตัวเอง ตัวเองมันก็มีความคิดความนึกความรู้สึก การไม่โอเคกับความรู้สึก ไม่โอเคแบบรู้ตัวกับไม่โอเคแบบไม่รู้ตัวฝังลึกจนไม่ connect เลย ไม่มีฉันไม่ได้มีประสบการณ์นั้นอยู่ในตัวอะไรเงี้ยทั้งที่มันอยู่ใน memory มันอยู่ในระบบประสาทอัตโนมัติ มันอยู่ใน body เรา มัน embody มันเข้าไปอยู่ในเนื้อในตัวเราอะไรเงี้ย แต่เราไม่ connect เพราะฉะนั้นพอเราไม่ connect เรา disconnect เราก็มัน connect กับเราแต่เราไม่ connect กับมันเนี่ย มันก็จะพาให้เราวิ่ง มันก็เราก็ไม่อยาก connect อ่ะ เราก็จะหนี หนีไปทำอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยงั้นการกลับมา connect กับตัวเอง ถ้าถึงแม้คนไม่ได้มี trauma อะไร การกลับมา connect ก็คือกลับกลับกลับมารู้กายรู้ใจตัวเอง ทีนี้ก็ถามว่า connect กับตัวเอง ใคร connect กับใคร เรา connect กับเราแล้วความ connect กับตัวเอง และตัวเองอยู่ไหนและเราอยู่ไหน อันนี้เป็นหัวใจสำคัญ อย่าให้เป็นเพียงแค่คำพูด รู้ลมหายใจตลอดเวลาไม่มีครับ มันเป็นไปไม่ได้ แต่โพยนั้นแบบนั้นจะไม่ได้ เมื่อกี้ไม่มีไม่มีใครรู้หรอกว่าหายใจไม่มีทางเลย แต่ถามปุ๊บลมหายใจมาทันที แปลว่าอะไรครับ เมื่อเราเมื่อเรา pay attention เมื่อเราใส่ใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จะปรากฏขึ้น ใส่ใจลมหายใจลมหายใจก็ปรากฏขึ้น ง่ายนิดเดียวนั่งสมาธิเห็นไหมครับ เจริญสติ ใส่ใจลมหายใจลมหายใจก็มาละ ใส่ใจการนั่งนั่งมาไหม ใส่ใจหัวที่หัวอยู่ไหน พยักหน้า ใส่ใจ ถ้าเราใส่ใจมาที่ตัวเองก็คือการ connect เราใส่ใจมาที่ตัวเราเอง ไม่ใช่ตัวเราเองใส่ใจตัวเองมันคนละ มันเหมือนกับมีสองสภาวะเนาะ มีแต่ผู้มีผู้สังเกตแต่ไม่มีสิ่งที่ถูกสังเกตผู้สังเกตมันจะมีไหม มันเกิดขึ้นพร้อมกัน เราเริ่มเข้าใจว่าอ๋อโอเค ไอเรานี่ก็ไม่ใช่โอ้โหโดดเด่นเก่งเป็นผู้รู้เหนือหนูเหนือโลก ไอเราก็ปรุงแต่ง เราก็มาจากอิงอาศัย เราก็เกิดขึ้นจากการอิงอาศัย
จิตปัญญาศึกษานะครับก็คือการศึกษาเรียนรู้ด้วยใจอย่างใคร่ครวญนะครับเป็นการศึกษาที่เน้นการศึกษาเรียนรู้ภายในตนเอง เพื่อทำความเข้าใจตนเองทำความเข้าใจคนอื่นทำความเข้าใจธรรมชาติของชีวิตนะครับเพื่อการบ่มเพาะความรักความเมตตา แล้วก็สามารถที่จะดำรงอยู่ด้วยความมั่นคงจากภายใน แล้วก็สามารถที่จะรับมือกับทั้งสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ครับ
คนที่มาเรียนจิตตปัญญาจะได้อะไรบ้าง ได้เห็นเห็นสิ่งที่มันอยู่ข้างในตัวเอง ได้เห็นตัวเองว่ามันเป็นยังไง ตอนแรกอ่ะปกติถ้าสมมติเราดำเนินชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยอ่ะเราก็ใช้ชีวิตตามปกติ ทุกอย่างทำงานเป็นระบบอัตโนมัติ แต่พอเราเริ่มรู้ตัวแล้วอ่ะ เราผ่านกระบวนการจิตตปัญญามาระดับหนึ่ง เราเริ่มรู้ตัว คนที่เรียนรู้เห็นตัวเองแล้ว จะเกิดการตระหนักรู้ตน พอตระหนักรู้ตน เวลาที่มัน reflect ออกมาด้วยอะไรก็ตามอ่ะมันจะผ่านปัญญา
นี่คือเสียงสะท้อนที่เต็มไปด้วยความประทับใจ จากการได้ร่วมเรียนรู้กับภาคีเครือข่าย ศูนย์จิตตปัญญาศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล
คือรุ่นนี้เขามี energy ที่แบบเขาชอบแบ่งปันกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พลังวง energy แพรรู้สึกว่าเขาชอบเรียนรู้แล้วเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันเป็นภาพที่เออเราตอนที่เราทำโครงการเราก็อยากเห็นภาพอันนี้ค่ะว่าแบบรุ่นเราคราวเดียวกันที่เขามีปณิธานที่อยากจะทำเพื่อสังคม หรือว่าเผยแพร่สิ่งดีๆเขาเราเขามารวมกันแล้วมี community ร่วมกันสรรสร้างอะไรที่แบ่งปันให้สังคม คือแค่แค่ต้องการเห็นภาพอย่างเงี้ยแค่นี้ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่พี่ตีกับอาจารย์เหมียวมาช่วยกันแบ่งปันค่ะ
มันมีค่ากับคนที่ได้เข้ามานั่งในรูทนี้มากๆ รวมไปถึงว่า สสที่สนับสนุนเนี่ยก็ขอบคุณที่เป็นแรงแรงช่วย We Oneness ให้ได้ทำงานนี้ แล้วไอ้พลังที่เกิดตรงเนี้ย มันจะช่วยส่งไปข้างนอกได้อีก มันไม่ใช่แค่โครงการที่คนกลุ่มหนึ่งมาเรียนรู้แล้วมันจะหายไปมันไม่ใช่ มันเป็นโครงการที่คนกลุ่มหนึ่งมาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วมันจะส่งต่อสิ่งดีๆเนี่ยกระจายออกไปสังคมที่มันกว้างขึ้นได้จริงๆ
ส่วนหนึ่งที่ผมเห็นนะ spiritual influencer เนี่ย ถ้าเราพูดถึงภาพ spiritual influencer ใช่ไหมครับ เราก็นึกถึงว่าคนที่จะไปสื่อสารไปทำงานอะไรที่มันเป็นสื่อ แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นใน spiritual influencer รุ่นสองเนี่ยมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าเขาไม่ได้แค่ตั้งใจที่จะไปขยายหรือว่าไปสื่อสารว่าจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือว่า เขาได้มีแรงบันดาลใจที่จะสร้างประสบการณ์ภายในให้เกิดขึ้นภายในตัวของเขาเอง มีแรงบันดาลใจที่จะบ่มเพาะการตื่นรู้ภายในให้เกิดขึ้นภายในตัวเอง แล้วก็เป็นรากฐานสำคัญมากๆของการที่จะไปสื่อสารเรื่องราวทางจิตวิญญาณให้กับคนในสังคมฟังได้ ผมคิดว่าพื้นฐานสำคัญคือเขามีสิ่งนี้ มีแรงบันดาลใจที่จะบ่มเพาะตัวเองก่อน ก่อนที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้ไปบอกกับคนในสังคม หรือว่าไปบอกกับใครก็ตาม ให้สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็สามารถที่จะซึมซับเรื่องราวเหล่านี้เข้าไปในหัวใจของเขาได้จริงๆครับ
หากคุณผู้ชมต้องการศึกษาด้านการพัฒนาภายในอย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดความตระหนักรู้และเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยศูนย์จิตตปัญญาศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลได้เลยนะคะ
มีหลักสูตรปริญญาโทจิตปัญญาศึกษาที่เปิดรับนักศึกษาอยู่ในช่วงนี้นะครับ นอกจากหลักสูตรจิตปัญญาศึกษาเนี่ยเราก็จะมีงานบริการวิชาการเพื่อสังคมนะครับ ก็จะเป็นงานเสวนาการจัดประชุมนะครับ แล้วก็ให้คนมาเรียนรู้เรื่องราวของจิตปัญญานี่แหละผ่าน speaker หรือว่าคนที่ทำงานกับเรื่องนี้นะครับ ผ่านการใคร่ครวญผ่านการเรียนรู้มาแล้วนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้นะครับเราก็จะมีงานเวทีเสวนาเมื่อจิตตปัญญาศึกษาผลิบาลในห้องเรียนพยาบาลที่มีหัวใจความเป็นมนุษย์นะครับ จะเป็นงานเสวนาออนไลน์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจศูนย์จิตปัญญาศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลครับ
เส้นทางการเรียนรู้ของพวกเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ มาร่วมติดตามไปด้วยกันนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจเข้าร่วม community แห่งการฮีลใจ สามารถเข้าร่วมได้ที่ ไลน์ Open Chat We Oneness Co-Awakening พวกเรากำลังจะจัดกิจกรรมฮิวใจดีๆ ในทุกๆสัปดาห์ อย่าลืมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแห่งการฮิวใจด้วยกันนะคะ